มื้อนี้ได้แบงค์หลาย แล้วจะเอาเหรียญอีกบ่พี่พรแมนจ้าอยากเอาเหรียญอีก <laughs> มื้อนี้ได้แบงค์แล้วอยากได้เหรียญจ้า อ๋อจ้า พี่พรไม่รู้จักหรอก น้อง มือถือรุ่นนี้ล่ะ ขอบคุณนะจ๊ะ ขอบคุณนะจ๊ะ โอ้ย ขาวแล้วพี่น้องเอ้ย ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อ พัดพาขึ้นมาโดดเด้อพี่น้อง ขึ้นแค่สามสิบนาทีเด้อแต่ละมือนะคะ ขึ้นบ่ฮอดชั่วโมงเด้อพี่น้องเด้อนะคะ ขึ้นแค่สามสิบนาทีเนาะ สามสิบนาทีนะครับ โอ้ย ขอลองเฮ็ดปกคลิป อัน ลองทำปกคลิปเนาะ เออ เลิศอยู่เด้ล่ะ เฮ็ดแล้วก็เลิศอยู่ เอา ขอบคุณทั้งเจ็ดล้านดวงใจสี่ล้านเลิฟนะครับ อย่าขึ้นโดย อย่าขึ้นโดยหลายเถาะ มันเมื่อยเด้พี่พรแม่นจ้ะ ได้จ้า ขอบใจนะคะ ขอบใจที่เข้ามาให้กำลังใจเด้อ นอนหลับฝันดีเด้อ หนาวจ้ะพี่หน้าหนาวจ้ะหนาว อยู่บ้านอยู่บ้านหนาวหนาวพี่หน้า อยู่บ้านหนาวอยู่ ขอบคุณนะครับ หนาวบ้านเฮาหนาวตัวอีสานหนาวพี่หน้า แม่กลองหนาวปะ แม่กลองหนาวบ่ใหญ่ บ้านเราหนาว ขอบคุณนะครับ หนาวกำลังดีจ้าแม่นบ่อากาศข้างนอกหนาวพี่หน้า ข้างในกับ เดึกๆมาหนาวเดึกๆมามันหนาวพี่ ตอนนี้ก็โอเคอยู่แหละพอเดึกมาจักหน่อยน่ะเย็นย่วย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 นะ ต้องใส่ถุงเท้าพรใส่ถุงเท้านอนซุมื้อ จากคนที่ว่าบ่เคยนอนใส่ถุงเท้าเด้ ทุกวันนี้ต้องใส่ถุงเท้า มันสิได้ save เจ้าของเนาะมันหนาวมันก็ต้อง save เจ้าของนิดนึง ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อ